ขอต้อนรับสู่ French Everyday Pratiquez votre français tous les jours. วันนี้เราจะมาฝึกพูดประโยคตัวอย่างกับสำนวนสำนวนหนึ่งนะคะที่เราคุ้นเคยกันอย่างดี ก็คือคำว่า il faut. Il faut แปลว่าต้อง เหมือน must ในภาษาอังกฤษค่ะ Il faut เป็น verbe impersonnel กริยาที่มีรูปเดียว คือบุรุษที่สามเพศชายเอกพจน์ Il ที่เป็น impersonnel ไม่ได้แปลว่าเขา และก็ไม่ได้เป็นประธานของประโยคนะคะ Il เป็นเพียง sujet apparent คือดูเหมือนจะเป็นประธานแต่ก็ไม่ได้เป็น เรามาฝึกประโยคตัวอย่างกันดังต่อไปนี้ค่ะ
คำว่า il faut ที่ใช้พูดกันในชีวิตประจำวัน ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ นักธุรกิจคนนี้ถูกตำรวจเชิญมาให้ปากคำ เขามีท่าทางพิรุธทำให้ตำรวจคาดคั้นว่า Il faut nous dire la vérité. บอกความจริงเรามา Il faut ตามด้วย verbe infinitif คือ dire la vérité. La vérité คือความจริง มีคำว่า nous ซึ่งเป็นสรรพนามกำรอง แปลว่าแก่เรา วางอยู่ข้างหน้า verbe dire. Il faut nous dire บอกแก่เรา Il faut nous dire la vérité. บอกความจริงแก่เรา Il faut nous dire la vérité. แม่บ้านคนนี้มาซื้อผลไม้ที่ตลาดสด เธอเลือกผลไม้ได้หลากหลายชนิด คนขายรวบรวมใส่ถุงให้ แล้วก็ถามว่า C'est tout ce qu'il vous faut? คุณได้ทุกอย่างที่ต้องการครบไหมครับ ก็หมายความว่าคุณยังต้องการอะไรอีกไหม Tout ce que แปลว่าทุกสิ่งที่ Tout ce qu'il faut ทุกสิ่งที่ต้องการ Tout ce qu'il vous faut ทุกสิ่งที่คุณต้องการ Vous ที่อยู่ข้างหน้าคำว่า faut เป็นสรรพนามกำรองนะคะ แต่ทำหน้าที่เป็น sujet réel คือประธานตัวจริงของประโยค ในขณะที่ il เป็นเพียง sujet apparent คือดูเหมือนจะเป็นประธานแต่ก็ไม่ใช่ประธาน C'est tout ce qu'il vous faut? คุณแม่ขอให้ลูกสาวขับรถพาไปงานเลี้ยงฉลองของเจ้านายของเธอ เมื่อเห็นเด็กสาวเดินออกมาจากรถในชุดที่สบายๆเกินไป คุณแม่ก็ตำหนิว่า Je t'ai dit, habille-toi comme il faut. แม่บอกแล้วไงให้แต่งตัวให้เรียบร้อยกว่านี้ Je t'ai dit verbe dire ในตอน passé composé ฉันได้บอกแก่เธอแล้ว Habille-toi verbe s'habiller เป็น pronominal นะคะ แปลว่าแต่งตัว เป็นคำสั่ง จงแต่งตัวของเธอ Comme il faut อย่างที่ควรจะต้องทำ ก็คืออย่างให้เหมาะสม อย่างให้เรียบร้อยกว่านี้ สำนวนนี้นะคะใช้ได้ในสถานการณ์อื่นๆค่ะ Je t'ai dit, habille-toi comme il faut. ผู้ชายคนนี้เบื่อที่จะต้องซ่อมรถคันเก่าที่เสียแล้วเสียอีก เขาบอกกับภรรยาของเขาว่าคงจะต้องซื้อรถคันใหม่สักที ภรรยาก็รีบตอบรับทันที Achète-la s'il te faut. ซื้อเลย ถ้ามันจำเป็นจะต้องซื้อ Achète-la เป็นคำสั่ง เธอจงซื้อ la หมายถึง la nouvelle voiture รถคันใหม่ เป็นประโยคคำสั่งนะคะ สรรพนามที่เป็นกรรมจะวางไว้ข้างหลังกริยา S'il te faut เป็นอีกสำนวนหนึ่งนะคะ ที่แปลตรงตัวว่า ถ้ามันจำเป็นสำหรับเธอ ก็คือถ้าต้องทำก็ทำได้เลย ถ้าต้องซื้อก็ซื้อเลย Achète-la s'il te faut. ลูกชายวัยรุ่นเข้ามาบอกพ่อของเขาให้ซื้อรถยนต์หรูคันใหม่ให้เขา คุณพ่อเนี่ยมองไม่เห็นความจำเป็นอะไร แต่ก็ไม่อยากขัดใจลูกชาย ก็ตอบเลี่ยงๆว่า Faut voir แปลว่าเขาคิดดูก่อน เหมือนภาษาอังกฤษนะคะ เหมือน I will have to see. Faut voir. พนักงานประจำคอนโดมิเนียมแห่งนี้ขนของกล่องโตที่มีผู้นำมาให้เจ้าของห้องเลขที่ 301 เธอเห็นว่าเขามีน้ำใจก็ยื่นเงินทิปให้ พนักงานเนี่ยดีใจแต่กล่าวปฏิเสธตามธรรมเนียม Oh, il ne fallait pas. โอ้ไม่จำเป็นหรอกครับ ก็คืออย่าลำบากเลยครับ ไม่ต้องให้ก็ได้ครับ สำนวน il ne fallait pas ก็คือ il faut ที่อยู่ในตอน imparfait ซึ่งเป็นอดีตเหมือน past tense ในภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งก็แฝงความหมายว่าเขารับเงินทิปมาแล้ว แต่ด้วยความเกรงใจนั่นเอง Oh, il ne fallait pas. คุณครูเดินออกมาจากห้องเรียนพบนักศึกษา3คนรออยู่จะถามเกรดของพวกเขาจากคุณครู คุณครูไม่ต้องการบอกก็รีบตัดบทว่า
Il faut que je m'en aille. ผมต้องไปละ Il faut que จะตามด้วยกริยาที่เราเรียกว่า subjonctif เป็นกริยาที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่แสดงความรู้สึกต่างๆ เช่น ความจำเป็น สงสัย ปรารถนา เสียใจ ผิดหวัง และอื่นๆ นะคะ Il faut que ก็แสดงความจำเป็นต้อง Il faut que je m'en aille. Je m'en aille aille ก็คือ verbe aller ที่เป็น subjonctif มาจาก verbe s'en aller เป็น pronominal คือเอาตัวเองไปจากที่นี่ Il faut que je m'en aille ฉันจำเป็นต้องเอาตัวฉันเองไปจากที่นี่ก็คือฉันไปละ Il faut que je m'en aille. เราสรุปเว็บสำนวนนะคะ il faut Il faut ใช้ง่ายๆ ตามด้วย infinitif หรือสรรพนามหรือคำนามหรือสันธานก็ได้นะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ Il faut ที่ตามด้วย infinitif เช่น Il faut nous dire la vérité บอกความจริงเรามา Pour travailler en France, il faut forcément parler français. เพื่อที่จะทำงานในฝรั่งเศสจำเป็นต้องพูดภาษาฝรั่งเศสได้ Il faut ที่ตามหลังสรรพนามที่เป็นกรรมรองที่เรียกว่า complément d'objet indirect เช่น me te lui nous vous leur 6ตัวนี้นะคะ ตัวอย่างค่ะ Il nous faut acheter une nouvelle voiture. เราจำเป็นต้องซื้อรถยนต์คันใหม่ C'est tout ce qu'il vous faut. คุณได้ของที่ต้องการครบหมดไหม Il faut ที่ตามด้วยคำนามนะคะ เช่น Il faut un visa pour entrer en France. จำเป็นต้องมีวีซ่าเพื่อที่จะเข้าประเทศฝรั่งเศส Il faut ที่ตามด้วยสันธาน que ก็จะตามด้วยกริยาที่เป็น subjonctif Il faut que je m'en aille. ฉันต้องไปล่ะ จำเป็นที่ฉันจะต้องไป ที่น่าสนใจก็คือ il faut จะอยู่ใน locution adverbiale ต่างๆ ที่เราได้ยินบ่อยๆ นะคะ เช่น comme il faut อย่างที่มันควรจะต้องเป็นก็คืออย่างเหมาะสม S'il te faut ถ้ามันต้องทำก็คือถ้ามันจำเป็น Encore faut-il que อย่างไรก็ตาม ขึ้นต้นประโยคค่ะ Faut voir ขอคิดดูก่อน Tant s'en faut แปลว่าตรงกันข้าม Tout ce qu'il faut ทุกอย่างที่ต้องการ ตัวอย่างของ locution adverbiale เหล่านี้นะคะ ก็อยู่ในประโยคตัวอย่างข้างต้นนี้ค่ะ และพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ